โอสหลสหายเสื่อม สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับการได้มาซึ่งฉายาจักรพรรดิมังกรตูดเคสึดราก้อนของวาลี่ลูซิเฟอร์ให้ได้ฟังกันครับ หากพร้อมกันแล้วก็เชิญไปรับฟังกันได้เลยคำเตือน คลิปนี้เหมาะกับผู้ที่คลั่งไคล้ในหน่มนมเท่านั้น เรื่องการได้มาซึ่งฉายาจักรพรรดิมังกรตูดเคสึดราก้อนของวาลี่นี้เกิดขึ้นที่บ้านฮิโอโดก่อนการเปิดศึกชี้ชะตากับเทพหายนะโลกิในช่วงนิยายเล่มที่ 7 โดยในตอนนั้นโอดินเทพเจ้าสูงสุดแห่งแดนเหนือได้มีโอกาสพูดคุยกับอิซเซและวาลี่ซึ่งระหว่างที่พูดคุยกันพอเขานึกได้ว่าอิซเซที่เป็นจักรพรรดิมังกรแดงนั้นชอบหนุ่มนมเป็นอย่างมากก็รู้สึกสงสัยในใจอยากรู้บ้างว่าแล้ววาลี่ที่เป็นจักรพรรดิมังกรขาวล่ะชอบส่วนไหนของเรือนร่างของผู้หญิงกันจึงได้ยิงคำถามนี้ใส่วาลี่ไปทว่าวาลี่กลับตอบกลับโอดินไปว่าเขาไม่สนใจเขาไม่ใช่ฮิโอโดอิเซเมื่อได้ยินคำตอบเช่นนั้นแทนที่โอดินจะยอมรามือแล้วเปลี่ยนไปพูดคุยเรื่องอื่นๆต่อแต่ก็ไม่เลยโอดินยังพยายามคะยั้นคะยอเอาคำตอบจากวาลี่ให้ได้ด้วยเหตุนี้วาลี่จึงไม่มีทางเลือกเลยตอบกลับโอดินไปอย่างเลี่ยงไม่ได้ว่าฉันก็ไม่ได้ชื่นชอบอะไรมากขนาดนั้นน่ะนะแต่ถ้าจะให้พูดก็คงจะเป็นบั้นท้ายละมั้งเพราะฉันคิดว่าลายตรงช่วงระหว่างสะโพกไปจนถึงบั้นท้ายนี่แหละเป็นส่วนที่บ่งบอกถึงความเป็นผู้หญิงเท่านั้นแหละครับตาแก่โอดินก็ตั้งฉายาให้กับวาลี่ว่าเป็นจักรพรรดิมังกรตูดที่นั่นตรงนั้นเลยแล้วทีนี้พอพูดกันปากต่อปากล้อกันไปกันมาและแถมยังถูกเอาไปสร้างเป็นตัวละครคู่ปรับของอิเซในรายการฮีโร่ชื่อดังของประภพอย่างจักรพรรดิมังกรนม Oppai Dragon ด้วยในท้ายที่สุดวาลี่จึงกลายเป็นที่รู้จักในฐานะของจักรพรรดิมังกรตูดเคสึดราก้อนไปโดยปริยายอีกทั้งจากการเป็นที่รู้จักในฐานะจักรพรรดิมังกรตูดเคสึดราก้อนก็ยังทำให้มีผู้คนบางส่วนเชื่ออย่างสนิทใจด้วยว่าการที่วาลี่ power up ขึ้นได้นั้นเป็นเพราะใช้บั้นท้ายของเหล่าอิสตรีเป็นตัวช่วยทั้งนี้แม้ว่าตัววาลี่เองจะแทบไม่ได้ใส่ใจเกี่ยวกับฉายาจักรพรรดิมังกรตูดเคสึดราก้อนนี้เลยสักนิดแต่ทว่าสิ่งที่สถิตอยู่ใน Sacred Gear Divine Dividing ของเขาอย่างจักรพรรดิมังกรขาวอัลเบียนและพวกจิตตกค้างของร่างสถิตรุ่นก่อนของจักรพรรดิมังกรขาวกลับรู้สึกเจ็บปวดชอกช้ำเพราะคำคำนี้อย่างแสนสาหัสเนื่องด้วยต่างก็รู้สึกว่าเกียรติยศและศักดิ์ศรีในฐานะของจักรพรรดิมังกรขาวที่ยิ่งใหญ่และเกรียงไกรกำลังถูกลบหลู่ทำให้เสื่อมเสียด้วยเหตุนี้เพื่อเป็นการทวงความยุติธรรมเหล่าจิตตกค้างของจักรพรรดิมังกรขาวรุ่นก่อนจึงได้ตั้งสมาคมผู้เสียหายจากจักรพรรดิมังกรแดงขึ้นภายใน Sacred Gear Divine Dividing ซึ่งเหตุผลที่ใช้คำว่าผู้เสียหายจากจักรพรรดิมังกรแดงก็เพราะพวกจิตตกค้างของร่างสถิตรุ่นก่อนของจักรพรรดิมังกรขาวรวมถึงอัลเบียนด้วยต่างก็มีความเห็นที่ตรงกันว่าสาเหตุทั้งหมดของการได้มาซึ่งฉายาจักรพรรดิมังกรตูดเคสึดราก้อนก็เนื่องด้วยผลกระทบที่เกิดจากวีรกรรมลามกจกกระเปรตต่างๆนานาที่อิซเซเป็นผู้ก่อขึ้นกล่าวคือถ้าหากอิซเซซึ่งเป็นจักรพรรดิมังกรแดงที่แชร์ชื่อของมังกรสวรรค์ซึ่งมีเพียง2ไม่ทำตัวสัปดนจนกลายเป็น Oppai Dragon พวกเขาก็คงไม่ถูกโอดินเทพเจ้าสูงสุดแห่งแดนเหนือตั้งฉายาเสื่อมๆอย่างจักรพรรดิมังกรตูดนี้ให้นอกจากนี้ฉายาจักรพรรดิมังกรตูดเคสึดราก้อนก็ยังทำให้อัลเบียนช็อกขั้นรุนแรงจนจิตใจอยู่ในสภาวะไร้ซึ่งเสถียรภาพไปอีกด้วยกล่าวคือเขามีอาการกลัวเต้านมกับบั้นท้ายของผู้หญิงแบบกูไม่กลับแค่ได้ยิน keyword ที่เกี่ยวข้องกับหน่มนมหรือก้นจิตใจก็จะแตกกระเจิงในทันทีไม่อาจคุมสติเอาไว้ได้แต่กระนั้นพอถึงจุดหนึ่งเมื่อวาลี่ทนเห็นอัลเบียนอยู่ในสภาพนี้ไม่ได้อีกต่อไปเขาก็ได้พาตัวอัลเบียนไปทำการรักษากับพระถังซัมจั๋งที่ประเทศจีนแผ่นดินใหญ่และหลังจากใช้ยาที่ได้รับมา พร้อมกับทำตามคำแนะนำของพระถังซัมจั๋งที่ให้อัลเบียนไปพูดคุยปรับทุกข์กับจักรพรรดิมังกรแดงไดรซึ่งกำลังประสบอยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกันต้องขมขื่นเพราะอิซเซเหมือนกันในที่สุดเมื่อทั้งสองได้ปรับทุกข์และจูนเข้าหากันได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโรคกลัวหน่มนมและบั้นท้ายของสองมังกรสวรรค์ก็ได้รับการแก้ไขส่วนสมาคมผู้เสียหายจากจักรพรรดิมังกรแดงนั้นในนิยายเล่มที่ 17 ก็ได้ฟาฟเนียช่วยดำเข้าไปใน Sacred Gear Dividing และโน้มน้าวพวกจิตตกค้างของร่างสถิตรุ่นก่อนของจักรพรรดิมังกรขาวด้วยคอร์สบรรยายเรื่องกางเกงในจนท้ายที่สุดเหล่าจิตตกค้างก็ละทิ้งความเครียดแค้นที่มีต่ออิซเซกับไดรและยอมปองดองด้วยแถมพวกเขายังกลายเป็นลัทธิคลั่งแพนตี้นิยมก้นกันแบบสุดๆจนอิซเซถึงกับต้องเอือมระอาเลยทีเดียวโอเคครับและนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับการได้มาซึ่งฉายาจักรพรรดิมังกรตูดเคสึดราก้อนของวาลีลูซิเฟอร์เช่นนั้นก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับมาตาเน่